สวัสดีครับทุกท่านทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ลูกค้า ISUZU MU-X นะครับเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ ให้นุ่มนิ่งและหนึบเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นชุดนี้นะครับ Profender หน้า Queen Series หลัง Piggyback นะครับมาพร้อมกับสปริงคู่หลังนะครับ จัดแบบ full set กันไปเลยนะครับ ติดตั้ง setup นะครับ ใช้งานเพื่อลดอาการโคลงเคลงย้วยส่ายนะครับ เดินทางไกลไม่ปวดไหล่ไม่เมื่อยหลังนะครับ นุ่มนิ่งและทำให้ลูกค้าขับมั่นคงมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมบริการติดตั้ง setup และตั้งศูนย์แบบ matching ให้เรียบร้อยนะครับทำให้ช่วงล่างยางล้อนะครับไปในทิศทางเดียวกันขับเดินทางไกลไม่ปวดไหล่ไม่เมื่อยหลังนะครับสำหรับที่ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้งาน ISUZU MU-X นะครับหรือจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนปีไหนอยากเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างให้ครบจบในที่เดียวแบบนี้นะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับอยากได้ช่วงล่างแบบไหนลองโทรเข้ามาสอบถามปรึกษากันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ